สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
หมาก คิมทำบุญปล่อยปลาเห็นเลขสองตัวในมือทำคอหวยตาลุก
บลูพงษ์ธิวัฒน์ยืนยันความสัมพันธ์มิย่าเป็นแค่พี่น้อง
เซ้ง วิชัยอึกอักตอบสัมพันธ์ฟรินส์โรชาหลังมีดราม่าถูกแอบถ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเช้าวันนี้อยู่กับหญิงและเนสนะคะ ติดตามข่าวบันเทิงของเรากันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะกับ Good Morning Inside Inside รับอรุณนะคะทางคุณผู้ชมที่ชมสดผ่านทาง YouTube TrueVisions Official ค่ะรวมไปถึง True Visions Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มด้านล่างของ True Insight เราด้วยนะคะ
ค่ะ
มากันที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงละกันคู่ชีวิตจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันแล้วค่ะสำหรับหมาก
อ่าฮะ ค่ะ
คิมนั่นเองนะคะก็ลัดฟ้ามาที่เมืองไทยแล้วนะคะทุกอย่างก็แฮปปี้ดีค่ะล่าสุดก็ได้ชวนเพื่อนๆนะคะไปทริปทำบุญปล่อยปลาค่ะพี่หญิงค่ะแต่การปล่อยปลาเนี่ยคือมันใกล้แล้วใช่ไหมคะช่วงที่วันจะเป็นเศรษฐีของหลายๆคน
อือหือ ค่ะ <chuckles> อีกประมาณสองสามวัน <chuckles>
ใช่ประมาณนี้ค่ะเขาเรียกว่าคนที่แบบว่าชอบโชคลาภหรือคอหวยต่างๆส่องเลขค่ะก็มีตัวเลขอะจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
อืมสองเลขสองเลข ค่ะ
มีโมเมนต์ดีต่อใจมาให้แฟนคลับได้ยิ้มแก้มปริตลอดเลยค่ะสำหรับคู่พระนางที่เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่ชีวิตอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่ โดยล่าสุดค่ะหลังจากที่บินลัดฟ้ากลับมาถึงประเทศไทยทั้งคู่ก็ได้ถือโอกาสดีชวนเพื่อนซี้คนสนิทจัดทริปทำบุญกันแบบง่ายๆเป็นส่วนตัวโดยการเดินทางไปปล่อยปลาพร้อมกับนำเอาภาพบรรยากาศมาแชร์ผ่าน ไอ จี Story ของหมากปริญให้แฟนๆได้ร่วมทำบุญการร่วมอนุโมทนาบุญด้วย แต่นอกเหนือไปจากโมเมนต์เรื่องราวดีๆดังกล่าวค่ะจะสร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้กับหลายๆคนที่ได้เห็นแล้วก็ยังมีช็อตเด็ดสะดุดสายตาของบรรดาคอหวยและก็นักเสี่ยงดวงกันด้วยเช่นกันเพราะหนึ่งในภาพที่หนุ่มหมากถ่ายมาแชร์นะคะได้เผยให้เห็นป้ายสีแดงเด่นชัดในมือซึ่งระบุเลขนะคะก็คือสามหนึ่งอีกทั้งเจ้าตัวค่ะยังแนบแคปชั่นแซวๆนะคะว่าถึงตัวเลขดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่าสามหนึ่งมางานนี้ค่ะเลยทำให้บรรยากาศก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะคะต้องคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ อ่าถ้ามาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักนะมีผ้าเจ็ดสีไปผูกหนุ่มหมากหรือเปล่า
เป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่เออไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ใช่
มามากันที่น้องบลูกันต่อเลยดีกว่านะ มีคนถ่ายรูปเห็นรูปคู่
ค่ะ
ก็พลอยที่จะจับจิ้นกันเพราะว่าดูแบบเข้ากันเข้ากันนะคะ ระหว่างน้องบลูกับน้องมีย่านั่นเองค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือโพสต์ภาพคู่ลูกสาว อย่างน้องมีย่ากับนักแสดงหนุ่มเจ้าของฉายา ลูกรักพระเจ้าบลูพงษ์ธิวัฒน์จนทำเอาหลายคนแห่จับตาถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดหนุ่มบลูก็ออกมาเปิดใจว่าจริงๆไม่มีอะไรเลย ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่ซีเรียสกับกระแสจิ้น แล้วก็ขอยืนยันว่าตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ตอนนี้โสดครับ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะแบบว่าโดนจับตา
อ๋อไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ซีเรียสเลยครับอ๋อจริงๆคือไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็ผมไปร่วมงานแล้วก็ได้เจอกับน้องแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้มีการแบบถ่ายรูปกันแล้วก็คุยกันครับผมกับน้องไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าผมรู้จักน้องว่าอ๋อนี่น้องมีย่าแล้วก็ พี่พีททองเจือก็แบบรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ก็เป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับอ๋อหลังจากวันนั้นก็คือผมยังไม่ได้เจอน้องกับคุณพ่อเลยครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมสนุกกับการทำงานมากเลยตอนนี้ joy มากๆเลยเกี่ยวกับทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่ก่อน ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า เราโตขึ้นอีกนิดดีกว่าเราโตขึ้นแล้วก็เราพร้อมทุกอย่างที่ดูแลคนอื่นได้เราค่อยคิดที่จะแบบมีแฟนครับ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเราก็ยิ้มกันต่อได้อยู่
อือหือ ใช่ สาวๆก็มีความหวังกันต่อไปนะคะตราบใดที่เขายังไม่มีแฟนเราก็จะจิ้นตัวเองเข้าไปได้
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่หญิง
<laughs> ไม่ได้จิ้นกับใครนะ จิ้นตัวเองเข้าไปอืม
ถูกต้องเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหล่อมากใครได้เห็นก็แบบว่าโอ้โหออร่ากระแทกตาเลยทีเดียวค่ะนะคะอ่ะเรามากันอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันค่ะสำหรับสองคนนะคะนักแสดงเซ้ง
เห็นบอกว่าตัวจริงหล่อมาก อ๋อ ค่ะ
วิชัยแล้วก็น้องฟรีนสโรชาค่ะหลังจากที่เจอดราม่าเขาเรียกว่าโอ้โหมรสุมหนักมากนะคะเป็นเหตุการณ์ที่โดนแอบถ่ายแล้วกันค่ะจากผู้ไม่หวังดีนะคะ
อือหือ สงสารอ่ะอืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะหนุ่มเซ้ง วิชัยก็ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงเรื่องราวนี้แล้วค่ะ หลังจากเซ้ง วิชัยนะคะมีชื่อไปเอี่ยวดราม่าจากเหตุการณ์ที่ฟรีนสโรชาถูกผู้ไม่หวังดีแอบถ่ายภาพล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตคดีนะคะว่าได้มีการนำผู้ต้องหานั้นมาสอบปากคำแล้ว ส่วนความสัมพันธ์ของตนกับฟรีนตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานพร้อมเผยนะคะว่าสภาพจิตใจตอนนี้ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ณตอนเนี้ยครับก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็โฟกัสกับงานที่เราได้รับ
อย่างตอนนี้ตัวของเซ้งเองดีขึ้นขนาดไหนแล้วคะเรื่องของสภาพจิตใจเรา
อย่างตัวของผมก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมยังไงก็ยัง move on อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้กำลังใจจากทางพี่ๆเองหรือว่าคนรอบตัวแล้วก็ครอบครัวของผมที่คอยให้กำลังใจผ่านจากเรื่องตรงนั้น
เราใช้ชีวิตแบบว่าระแวงหรืออะไรบ้างไหมคะ
ระแวงไหมผมว่าเราก็พยายาม มันอาจจะไม่สามารถลืมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้สึกว่าเราพยายามก้าวผ่านมันมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังมีงานที่เราต้องทำโอกาสที่เข้ามาเราพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เราได้รับด้วยครับครับ
ในด้านความสัมพันธ์ของเรากับฟรีนนะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม อ่าอย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยครับว่าณตอนแรกที่เกิดเรื่องเรามีอาการเครียดกันมากๆและตอนนี้ครับเราก็ได้โฟกัสกับงานที่เราได้รับกันอยู่แล้วก็ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้เลยครับ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับ เราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างฮะ
ให้กำลังใจจริงๆก็คอยให้กำลังใจกันเสมอครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเราเข้ามาเรารู้สึกว่า ทุกๆปัญหาครับมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่าณตอนนี้เรามีโอกาสอยู่ณตอนนี้แล้วก็ณขณะนี้ที่ได้รับโอกาสจากทางพี่ผู้ใหญ่หรืองานต่างๆที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเรายังอยากโฟกัสแล้วก็ยังอยากพัฒนาตัวเองสำหรับงานที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ครับ
แสดงว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็คือยังไม่ชัดเจน หรือชัดเจนแต่ยัง ครับ
ความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม
อืม
ถ้าถามว่าชัดเจนผมคิดว่าหลังจากที่เกิดเรื่องมาเราได้กลับมานั่งทบทวนแล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันถึงผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเลยครับว่าเราทั้งสองคนได้โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เราไม่ได้มีการพูดถึงหรือไปจัดการกับตรงนั้นครับคุณพี่
อืมก็ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นสิ่ง่
อืม ใช
ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะเพราะว่ามันอยู่ในเคหสถานน่ะเป็นสถานที่ส่วูนตัวมากๆเลยจริงๆค่ะก็เป็นการแอบถ่ายเขาเรียกว่าเขามัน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 ล่วงละเมิดสิทธิเกินไปอะ
ถ ก ซูมมาจากอีกตึกหนึ่งเลยแล้วคิดดูสิ
ใช่ค่ะพี่หญิง
เนี่ยรูปของความสัมพันธ์ยังถ่ายได้
อืม
แล้วบางทีเราอยู่บ้านแล้วเราแบบเดินออกมาแก้ผงแก้ผ้าอะไร
อา
เพราะมันคือบ้านของเราอะ
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนเนาะ
อืม ค่ะ
อ่ะ มากันที่สายมูตัวยงคนนี้ดีกว่า ไปตามเธอค่ะเผื่อที่ว่าเธอจะมาแนะสถานที่ดีๆ
อืม โอ
ให้เราได้ไปมูกันบ้างค่ะ
้
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนักแสดงที่ขอยอมรับว่าตัวเองเป็นสายมูตัวยงสำหรับแพรวา ณิชาภัทรที่ปีนี้ก็ยอมรับว่ามูเยอะจัดเต็มทั้งดูดวง เปิดไพ่หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามต่างจังหวัดเจ้าตัวก็บอกว่าดวงปีนี้เนี่ยเน้นไปในทางที่ดีดูเรื่องธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ดูเยอะค่ะใช่ดูแบบปีหนึ่งดูประมาณสองครั้งสามครั้งอย่างเช่นปีเนี้ยดูบ่อยก็จะดูเรื่องว่าแบบการลงทุนธุรกิจจะเป็นยังไงถ้าลงแบบกับเพื่อนคนนี้จะเป็นยังไงทะเลาะกันไหมก็เยอะนะเหมือนเวลาว่างที่มีอ่ะก็คืออยู่ก็แบบบินปุบปับไปเชียงใหม่ไปทำบุญแบบว่าลงไปแบบ ลงไปอุดรไปไหว้ คำชะโนดแล้วก็นั่งรถต่อไปไหว้แบบหลายที่มาก ตื่นมาดูสีเสื้อมงคล
อืม
ก่อนออกจากบ้านก็คือไหว้พระขอแบบพลังคุ้มครองไปถึงสถานที่ทำงานหรือว่าที่ไหนก็ตามที่ไปก็จะไหว้เจ้าที่
อืม แต่ปีนี้ไปในทางที่ดีไหมคะ
<laughs> ดีค่ะดีค่ะ
เรื่องดวง อืม
มีปีหนึ่งอ่ะเคยโดนเตือนว่าไม่ให้ดำน้ำ
อืม
ปีนั้นไม่ได้ดำน้ำทั้งปีเลย
เราก็เชื่อ
<laughs> เราก็กลัวไงคือเราจะฟังว่าโอเคเตือนว่าระวังเรื่องอะไรและความอันตรายอยู่ระดับไหนถ้าระดับชีวิตเราก็จะ
อืม กันไว้ก่อนดีอืมกันไว้ก่อนดีกว่า
ห่างเลยใช่
สำหรับธุรกิจของเธอนะคะ ทั้งธุรกิจสกินแคร์และเสื้อผ้านั้นตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ หันไปมุ่งกับธุรกิจสกินแคร์มากกว่าเสื้อผ้าเนี่ยขอทำเป็นงานอดิเรก ส่วนที่หลายคนมองว่าแพรวาแซ่บขึ้น เจ้าตัวก็บอกว่าเปลี่ยนลุคค่ะ ด้วยการเปลี่ยนสีผม พอปิดกล้องเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้ทำชอบทำสีผมอยู่แล้ว ผมเสียก็ไม่กลัว เพราะเพื่อความสวยแพรวาทนได้
เพื่อความสวยอดทนได้
อ่า
เสียนะคะ
อืม
มันต้องเสียแล้วแต่ว่าเป็นแบบ ก็ต้องค่อยๆรักษาน้องต่อไปเรื่อย
รู้สึกว่าช่วงนี้ลุคเราดูโตขึ้นไหมเราดูแบบแซ่บขึ้น
ๆใช่เราเปลี่ยนสีผม
เออเป็นสีผม
เราเป็นแบบฝรั่ง
อืม
<laughs> เราปิดกล้องละครทุกอย่างหนังแล้วเราก็เปลี่ยนสีผมเลยเพราะว่าเราเตรียมรับ
เออ
เอ็ม วี ตัวใหม่ค่ะ
อืม
มีช่วงหนึ่งที่แบบก่อนหน้านี้คือแบบถ่ายละครเยอะแล้วแบบเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อ่าไม่ค่ะ
พอแบบไปทำทีนึงเขาจะแบบว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะปิดกล้องเนี่ยผมว่านั่นสิเมื่อไหร่หนูจะปิดกล้องหนูอยากทำผมเหมือนกันแต่ว่าต้องอดทน
อืม
พอไปฟอกครั้งนี้ก็ฟอกมันเลยเขาก็บอกว่าแบบ เออทุกคนแต่ทุกคนนะ feedback ทุกคนบอกว่าดีสีผมนี้ดีตอนนี้มีทำเอ่อสเปรย์ฉีดหน้าเรื่อยๆนะคะเสื้อผ้าเราตั้งใจว่าทำเป็นแบบงานอดิเรก
อืม
hobby นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวสเปรย์เหมือนพอมันมาจากแบบ
อืมอืม
จากที่เราชอบเองแล้วมันเลยเหมือนเราแบบ
อืม
intense มากๆด้วย
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ